เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดนะครับ ใครสนใจที่จะเติมเกม Yulgang Global นะครับ ทางเรามีร้านจอนชาวไร่ให้บริการถูกสะดวกและปลอดภัย การันตีโดยช่องผมเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ มีเกมมือถืออื่นๆ อีกมากมาย อย่างเช่นเกม เอ สาม Still Alive Gunship Battle Crypto Conflict Mia โฟร์ Seven Knights และเกมมือถืออื่นๆ อีกมากมาย เพียงแค่ท่านผู้ชมคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง มีทั้งเพจ ไลน์ เบอร์โทร สาม ช่องทางเลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับทุกคนผมโทเค็นติกนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Yulgang Global นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเทคนิคนึงนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะอ่าเกี่ยวกับการหาแร่แบบไม่ต้องไปแย่งกับบอทเอาง่ายๆนะครับเริ่มรำคาญแล้วนะครับผมก็แย่งไปเดินไปก็ไม่ทันนะครับผม <laughs> ก็โอเคนะครับก็มาใช้วิธีผมก็ได้นะก็จะได้ไม่เสียเที่ยวนะกรณีคนที่ได้สร้างตัวไว้เยอะๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็อย่าเพิ่งไปถอดใจมันนะครับเรื่องเกี่ยวกับการหาแร่นะไม่ว่าจะเอามาปั้นตัวหรือว่าจะเอาไปขายก็ได้นะก็โอเคนะครับเบื้องต้นนะเดี๋ยวผมจะสอนก่อนนะครับทุกคนเนี่ย รู้ไหมครับว่า ไอ ดี หนึ่งนะครับหรือกระเป๋า Wallet WEMIX กระเป๋าหนึ่งเนี่ยสามารถเล่นได้สี่จอพร้อมกันนะ ตกตัวอย่างอย่างเช่นผมมีหนึ่ง ไอ ดี นะโอเคตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมมันจะมีเซิร์ฟเอเชียยุโรปภาคอ่าอเมริกาใต้อเมริกาเหนือเนี่ยไอ้พวก อี ยู เอ็น เอ ทั้งหลายเนี่ยนะ ไอ ดี เดียว คุณเล่นได้สี่จอเลยนะแต่ต้องเล่นคนละเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ใช้กระเป๋าเดียวกันได้เวลาถลุงแร่อะไรอย่างนี้นะแต่มันมีจำกัดอยู่อย่างหนึ่งคือจำกัดได้ขายได้แค่วันละสอง ไอ ดี อ่า สองตัวละครเท่านั้น โอเคเรื่องนั้นไม่ใช่อุปสรรคเลยนะเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีให้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมเหนื่อยแค่ช่วงแรกแต่สบายช่วงหลังครับอ่าโอเคนะตรงนี้นะครับอ่ะผมเป็น ไอ ดี เดียวกันนะผมจะเข้าเป็นเซิร์ฟเก้า นะครับ โอเคนะครับพอเป็นเซิร์ฟเก้าเสร็จแล้วนะมาดูกันนะ โอเคตรงนี้นะครับผมก็จะเอาอีกตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะ โอเคอันนี้เซิร์ฟแปดนะครับเราก็สามารถเข้าได้ปกตินะครับผมปกติเลยผมใช้วิธีนี้มานานแล้วนะครับผมผมก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะกรณีที่แบบว่าเราอยากจะเล่นเพื่อหารายได้อะไรอย่างนี้นะก็สามารถ ใช้วิธีการเช็คชื่อนะครับทุกคนเข้ามาเช็คชื่อได้นะอย่างเช่นนี่ผมก็จะเข้ามาทำกิจกรรมอ่ะโทษทีเช็คชื่อที่โบนัสนะครับผมเนี่ยผมเช็คทุกวันนะครับผม เช็คเช็คเช็คนะแล้วทุกคนเห็นไหมมันจะมีแร่อันเนี้ยได้ หนึ่งแสนสองหมื่นก้อน นะครับผมก็เอาง่ายๆครับหนึ่ง ไอ ดี อ่ะ ผมทำถึง สี่สิบตัว สามสิบตัวถึงสี่สิบตัวนะต่อหนึ่ง ไอ ดี นะเอาจริงๆอ่ะคือวันหนึ่งเนี่ยเราจะแค่ถ้าเราทำเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับสมมุติเราทำจนถึงเลเวลสี่สิบเกือบทุกตัวแล้วนะ เราสามารถเข้ามาเก็บตรงนี้ได้แบบแป๊บเดียวเองนะครับครึ่งชั่วโมงใช้เวลาแค่วันละครึ่งชั่วโมงเท่านั้นที่เราจะมาเช็คชื่อตรงนี้นะเนี่ยเช็คชื่อทุกวันนะครับแล้วก็ไล่เปลี่ยนเช็คชื่อ อย่างเงี้ย เราไล่เปลี่ยนเช็คชื่ออย่างนี้ทุกวันทุกวันนะครับ เราก็ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียว นะ แล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เป็น อี ยู ต่อนะครับ ก็แค่เข้าไปเช็คชื่อนะครับ บอกเลยนะครับ เหนื่อยแค่ตอนสร้างตัวนะครับ ใครว่างอย่างผมเนี่ย ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟมานะ ผมสร้างตัวไม่หยุดเลย ผมสร้างเรื่อยๆ ว่างนะครับผม สร้างเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พอ สี่สิบ แล้วเนี่ย ผมก็ต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์ คือยิ่งเยอะ อย่าง อย่างสมมติผมมี หกสิบ ตัวนะ ผมอาจจะต้องใช้เวลาเช็คชื่อถึง หนึ่ง ชั่วโมงใช่ปะ เออ แต่ก็ทำทุกวันน่ะ เออ ทำเพลินๆอยู่แล้ว ผมก็เล่นเกมนั่นเกมนี้ไปด้วยใช่ไหม เอ สาม ก็เล่น เกมนั้นก็เล่นนะครับ เกมนี้ก็แค่เข้ามาเช็คชื่อไปวันๆนะครับผม แล้ววันที่ สิบห้า ของทุกวันเนี่ย อ่า เราก็จะได้แร่นะครับ พร้อมกันเลย ได้ประมาณ สี่ห้า เอ็ม อ่ะ สี่ห้า ล้านแร่อย่างเงี้ย สมมุตินะ ผมยกตัวอย่างนะ เออ ก็พอได้ค่าขนมใช่ไหม มันไม่ใช่ว่าทำให้เรารวยหรอก แต่ว่าเราก็เพลินๆ เราก็สนุกไปกับมัน <laughs> ผมก็สนุกในการอย่างเงี้ย เออ อันนี้คือความสนุกของส่วนตัวของผมนะ เออ ก็ สามารถเอินได้ นะครับ ส่วนตัวหลักนะครับ ก็ผมก็จะเล่นแบบเติมนะครับผม ก็คือแบบ อ่า เกี่ยวกับพวกแพ็กเกจอะไรเงี้ย ผมก็เติมปกติ ก็คือเอาแร่พวกเนี้ย ไปลงที่ตัวหลักด้วยนะครับผม แต่ตัวหลักผมจะขออนุญาตไม่โชว์นะ เออ นะ บางอย่างก็ เดี๋ยวเป็นความลับดีกว่า เดี๋ยวจะมีศัตรูเยอะนะฮะ <laughs> โอเค ประมาณนั้น หลักๆเนี่ยผมชอบจะเอาแร่เนี่ยฮะ ตอนนี้แร่มันถูกใช่ไหม ก็สะสมเนี่ยเอาไปลงตัวหลัก ไม่ก็เอาไปขายนะครับผม ค่าน้ำค่าไฟนะครับผม อย่างเนี้ยผม อ่า ยกตัวอย่าง นี่ อันนี้ผมก็ขายถลุงมาได้จำนวนหนึ่งนะครับผม แต่ยังมีอีกนะครับ ผมก็ต้องค่อยๆถลุงนะฮะ อ่า เนื่องจากว่าแร่ที่ดองเอาไว้ติดตัวเนี่ย แสนสองเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย มันมีแร่บางตัวที่มีอยู่แสนสองแต่ขายไม่ได้ เพราะมันขายได้แค่วันละสองตัวใช่ไหม ผมก็ต้องทยอยขาย ทยอยขายนะ มันก็เลย อ่า ติดขัดนะครับผม อาจจะต้องใช้เวลา แต่ว่ามันไม่หายไปไหนอยู่แล้ว เราก็แค่ขายวันละ วันละสองตัว วันละสองตัวแค่นั้นเองนะ อันนี้ถือว่าน่าจะเข้าใจกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองทำดูนะฮะ วิธีการทำง่ายๆนะครับ ก็แค่สร้างตัวให้เลเวล สี่สิบ แล้วก็มาเช็คชื่อนะครับผม อ่า ประมาณนั้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไอ ดี หนึ่งเล่นได้สี่ตัวนะ ไม่ว่าคุณจะเปิดสี่จอเลยก็ได้ แล้วก็เล่นพร้อมกันไปเลย สี่ตัวพร้อมๆกันนะครับ มันจะได้ อ่า เร็วขึ้นนะ อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับผม ที่ผมทำอยู่นะ เออ ก็ลองทำกันดูแล้วกันนะครับ ถ้า เอ่อ ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ไงฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวมีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาสอนใหม่แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ